นี่ค่ะวันนี้นะคะจะ หนูดูอยู่ช่องกัจจีกับ ออแกนะคะ
ชื่อช่องอะไรคะ
Channel
ชื่อช่องอะไร พี่ออร์แก
Channel ค่ะ
น and น้องกะจิ Channel
แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นดูลูกฮุบกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวมาเล่นกันเลย
ให้หนึ่ง โอเค
ว่าเดินโต๊ะค่ะแม่
เอาเถิบออกไปตรงนู้น
ยากหน่อย
มาดูขึ้นต้นไม้สองคนเลย
ถุงทองถุงเงินแมวเหมียวดื้อ
ดูไอ้ถุงทองกับถุงเงินอยู่บนต้นไม้นั่นแหละ
แล้ว
อ่าดู งงเลยไอ้สีขาวๆนั่นคือถุงเงิน ทองทองอยู่ข้างล่างนี่ก็ถุงทอง มองพี่กัดใหญ่เลยพี่กัดทำอะไรวะ
เจ็บเอวพอแล้ว
พอแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดไลค์ด้วยนะ
อ่า สวัสดีค่ะพนมมือขึ้นเลย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย